ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ ย่างเนื้อหมูกันครับมื้อนี้
แม่นสาวสาวนั่นแล้วปิ่นโตว่าได้ปิ่นออกค่ะอีหยังก็คำของผู้ออกมาแล้วเอกสารที่ไม่ส่งครูโตกับไม่ได้ส่ง
ครับมื้อนี้ย่างเนื้อหมูเด้อครับมื้อนี้
ไม่พรุ่งนี้ถ้าสมมติว่า
กินเนื้อหมูย่างกันเด้อมาเด้อมื้อนี้
หนู หนูปริ้น
กำลังย่างอยู่ครับนี่กำลังย่างเนื้อหมูอยู่ครับ
แบบในระบบอะปริ้นออกมาก่อนเดี๋ยวจะทำแล้ว
เนี่ยเนื้อหมูที่แช่ไว้ครับเตรียมไว้จะย่างครับ
คำขอกู้ที่ ที่มันอยู่ในระบบที่หนูเออแบบแล้วจะมีเป็นชื่อเออ
กำลัง แหมครับกำลังแหมกำลัง บ่ทันสุกดอกครับแต่ว่ากำลังแหมใส่ไฟอ่อนๆครับ
มีไลน์ไหม
ใส่ไฟอ่อนๆในการย่างครับนี่
เล่นไลน์ไหม ไม่หนูมีไลน์ไหมเวลาติดต่อหรือโทรมาเลย หน้าจอถ่ายมาให้ดูว่า ปริ้นออกมาแล้วนะคะก็แจ้งตามระบบค่ะ
ครับ มื้อนี้ ย่างเนื้อหมูครับ ปิ้งเนื้อหมูกินกัน เล็กปิ้งกับเล็กปิ้งไม่ครับซื้อใหม่ๆให้ย่างเนื้อหมูกินกันครับมื้อนี้ มาเด้อครับมากินย่างเนื้อหมู ได้สุกแล้วครับย่างซี้นหมูเนื้อหมูครับมื้อนี้ มาปูหรือไปเปิดไฟเปิดอะไรขึ้นทำน้ำจิ้มมาพอจะ
สุกไหม
หั่นเนื้อหมูอยู่ครับตอนนี้กำลังหั่นเนื้อหมูอยู่เนื้อหมูย่าง
หนูก่อนเลย มาถามคน
โน่นแก้วคมกินไหมแก้วคม กิน ย่างสิ้นหมูกันครับมื้อนี้ ซื้อสิ้นหมูมาย่างกินลูกสาวลูกชายอยากกินไปนะครับ
กดขั้วมัน จาง
ชิมดู
อันนี้ไงจานใหญ่เอามา เอา เอาไหม ใส่จานใหญ่
เออ เปิดไม่ออกอ่ะ เปิดไม่ออก
อ๋อจะเปิดให้
เฮ้ยหมูตกเลย
เอาสูตรหนู
ย่างสิ้นหมูครับมาเด้อมากินย่างสิ้นหมู
หั่นสวยแล้วเนี่ยทำเป็นแล้ว โอ้ทำเก่งแล้วลูก
ทำอาหารเป็น
ทำอาหารเป็นแล้ว หั่นสวยด้วย เยี่ยมเลย
โอ้เหลืออีกตั้งหลายลิตร
ชิมดูมันอร่อยไหม
ยุงกัด อ่ะ
กินเล่นไหมกับแก้ม
กินเล่น
เอาไหมพ่อถ่ายให้หน่อย
มันก็เผ็ดสิอ๋อกะเพรากินกับข้าวเหนียว
ตั้งไว้ตรง
หรือว่าอ๋อพ่อหุงข้าวเจ้าอยู่
ซูมไกลๆ
พ่อหุงข้าวเจ้าอยู่ อืมไปตักมา
ไปตักข้าวเจ้าไหมพ่อมา หนูจะกินหนูจะกินไหมใส่กะเพราใส่จานมา
ไม่อ๋อ อืมไม่หรอก
แม่จะกี่ข้าวกี่ถ้าไม่อิ่ม ดีไหม
ขี่ด้วย ขี่ด้วย
อร่อย ขมมากเลย อันนี้ต้องใส่น้ำ
หนูใส่แล้ว
เพราะอันนั้นแข็งจังมันแห้งจัง มันมีแต่ข้าวคั่วมันต้องเอาพริกมาใส่อีกแล้ว
หนูก็ใส่แล้ว อืม
อร่อย อร่อยไหม เอามา เอาเขียงเอาเขียงมาหั่นแม่หั่น ไม่ไม่ออก
อร่อยมาก
ไม่เดี๋ยวมันพุ่งไปเลย
แซ่บครับ ย่างชิ้นหมู
เคยไหม หรือถูกอยู่
มันถูกอยู่
ถูกอยู่
สุกแบบแบบมีเดียมเลย
พูดแป๊บเดียวนะ <laughs> แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวมากเลยค่ะ ไม่ทัน
กินมา ไม่สุกมากเลย
ถ้ามาตก
เนื้อมันตกไปถึงเสียง ต้องชิมบ้างต้องเปิดโลก ชิมก็ชิมแล้วกินต้องชิม
เยี่ยมไม่ใส่ โอ้ตายได้บ่ ตก
ไม่ชัวร์ชัวร์ นะ อะไร อะไรดี นึกไม่ออกเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ อืม
เขาหมดเป็นกองค่ะ <laughs> เข้าหมดเป็นกล่องเลย <laughs> แถบว่าแถบของหมดเป็นกล่อง
อืม